เดี๋ยว ไม่ไม่ใช่นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวคุยคุย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
คุยทีละ
ติดตามมาโดยตลอดไม่ต้องไปอ้างกกตหรอกครับกกตเขาบอกว่าให้เป็นหน้าที่ของรัฐบาลไม่ใช่หน้าที่ของกกตนะครับ
ไม่ใช่พี่วันนี้ต้องใช้งบกลางต้องขอใช้งบกลาง
งบกลางใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่
งบกลางงบกลาง
ผมจะตอบปัญหาชาวนาได้ไหมครับว่าจะจ่ายเมื่อไหร่
จ่ายเมื่อไหร่
จ่ายมาเนี่ยผมไม่อยากทราบนะครับเพราะผมผมไม่ได้ทำช่วงนั้นผมทำช่วงธันวากับมกราครับ
เนี่ย
จะถามว่าจะได้เงินเมื่อไหร่
ทีนี้ต่อนะต่อตรงนี้นะ ตอนนี้นะคำถามว่าจะได้เงินช่วงต่อไปเท่าไหร่เนี่ยนะ
เมื่อไหร่
คำตอบนะรัฐบาลพร้อมก็พร้อมพร้อมกู้ สองอาทิตย์มาแล้ว นะพร้อมกู้รัฐบาลเนี่ยท่านรัฐมนตรีคลังเลยพร้อมเซ็นทุกอย่าง ปัญหาคืออะไรฮะมีขบวนการไปขัดขวางไม่ให้แบงค์ให้กู้ นะ เรากู้ไม่ได้จนถึงวันนี้เดี๋ยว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 ใจเย็นใจเย็น
ผมไม่อยากทราบว่ามีกระบวนการขัดขวาง
เดี๋ยวที่เดี๋ยวเดี๋ยวผมกำลังจะพูดต่อ
เดี๋ยวฟังเขาหน่อย
พูดต่อ
ฟังเขาหน่อยนะ
จะพูดต่อจะพูดต่อ
ให้พูดต่อ
ที่ท่านจะคืนข้าวให้ผมเนี่ย ผมจะมาเอาข้าวคืนแล้วที่ท่านบอกว่าถ้าชาวนาเลิกอ้างหรืออะไรก็จะเอาข้าวคืนก็จะเอาข้าว
เดี๋ยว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 ขอตรงนี้ก่อนนะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวเข้าไปตรงนู้น เอาตรงนี้
เพื่อนผมมันรออยู่ข้างนอกมันเยอะมาก
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาตรงนี้
ผมว่าถ้าท่านอ้างว่ามีกระบวนการขัดขวางผมผมหมดปัญญา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่พี่น้องครับเดี๋ยวนะ เมื่อได้ได้ได้เมื่อเมื่อได้มาคุยกันแล้วอดใจนิดนึงนะครับอดใจรับรับฟังให้มันมันครบขั้นตอนครบครบไอ้นี่ก่อนเชิญเชิญครับ
อ่าอ่าขออนุญาตต่อนะ ผมกำลังจะชวนท่านนี่แหละ ไปช่วยกันคุยกับธนาคาร รัฐบาลพร้อมกู้
รัฐบาลนะครับไม่ใช่
ไม่ใช่หน้าที่ของชาวนานะครับที่จะมาคุย
หน้าที่ของผมถามว่ารัฐบาลรัฐบาลมีหน้าที่เอาเงินมาให้ผม
ผมว่าไม่ดีกว่าถ้าท่านถ้าท่านทำไม่ได้ท่านลาออกไปดีกว่าแล้วให้คนอื่นมาทำดีกว่าครับ เพราะท่านอ้าง
นะครับ
ถ้าท่านอ้างว่ามีกระบวนการขัดขวาง
ขอให้ ยกมือ ทีละคนครับถ้าคุยอย่างนี้ไม่รู้เรื่องแน่ได้คุยทุกคน ร้อนหน่อยไม่เป็นไรพี่ว่าเลยคนแรกอยู่หัวเสา เอาว่ามา
จะให้ไปคุยกับกกตอะไรเนี่ยผมไม่รู้กฎหมายหรอกครับแต่ที่ท่านพูดในสื่อทีวีท่านบอกว่าจะคืนข้าวโอเคผมยอมรับข้าวคืนครับผมทั้งหมดยี่สิบเอ็ดตันยี่สิบเอ็ดเกียนผมขอรับคืน พร้อมเมื่อไหร่ผมจะมีของผมเลยตาช่างผมจะมาขอรับข้าวคืนในเมื่อถ้ารัฐบาลพึ่งไม่ได้ผมก็เป็นคนเลือกณัฐวุฒิใสยเกื้อเป็นคนมาผมเป็นเสื้อแดงนะผมเป็นคนเลือกท่านมาแล้วพี่น้องของผมเนี่ยครับจะตายอยู่แล้วลูกเมียนี่จะแยกกันตายกันหมดแล้วเช้ามาเนี่ยไม่ต้องทำอะไรไม่ต้องทะเลาะกับกันทะเลาะกับลูกเมียก่อนเพราะไม่มีจะกินไงครับ ผมเลือกพวกท่านมาเนี่ยเพื่อเพื่ออะไร และท่านมาเป็นคนพูดบอกว่าท่านจะคืนข้าวให้ผมโอเคครับผมผมเอ้าเนี่ยท่านก็ยังบอก
เดี๋ยวที่เดี๋ยวที่เดี๋ยวที่ ไอ้เรื่องคืนข้าวเนี่ยนะอยากเรียนอย่างนี้เป็นข้อเสนอจากผู้แทนเกษตรกรจากเกษตรไม่เคยคิดที่จะคืน นะจำนำแล้วเราเป็นหนี้เราต้องจ่ายท่านอันนี้ธรรมดา แต่ว่าถ้าถ้า ทางชาวนาตัวแทนเกษตรเกษตรกรอยากจะขอข้าวคืน เราก็ยินดีนะคือก็ยินดี เดี๋ยวเราก็ขอชื่อไปแล้วเดี๋ยวก็จะจัดการดำเนินการถ้าท่านจะขอคืนนะเราเราเนี่ยอยากให้เงิน แต่ว่าทำไงอ่ะ
หนึ่ง ผมเนี่ยได้ประชุมกับโรงสีอะไรต่างๆเนี่ยข้าวคืนก็ไม่มีแล้วครับท่าน ข้าวเปลือกก็ไม่มีแล้ว นะท่านจะเอาตรงไหนมาคืน
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวเขาเป็นข้อ
ครับสรุปอย่างนี้นะครับผมมองแล้วว่าไม่จบ อยากจะได้ชัดเจนว่า ได้เมื่อไหร่ อยากจะสรุป
ตอนนี้ชาวนาขายข้าวเกวียนละห้าพัน
คงไม่ได้ได้คำตอบก็คือไม่ได้คำตอบแหละเพราะฉะนั้นผมให้ท่านหรือจะสะดวกหรือไม่สะดวกไปชี้แจงกับพี่น้องผมแล้วกันนะสำหรับผมขออนุญาตครับขออนุญาต
ในขณะที่เงินเก่ายังไม่ได้เลย นะครับเพราะฉะนั้นคือชาวนาเนี่ย ทั้งห้าภาคนะครับยี่สิบกว่าจังหวัดต้องการคำตอบว่า รัฐบาลนี้จะจ่ายให้เมื่อไหร่
มันจะถูกจะแพงขายให้พอใช้หนี้ชาวนาไปประเด็นที่หนึ่งประเด็นที่สองนะผมไม่อยากจะเอาการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้อง ท่านก็บอกว่าตอนนี้ท่านรัฐบาลเป็นเป็นรัฐบาลรักษาการ ไม่มีอำนาจเต็มท่านทำยังไงก็ได้ให้มันมีอำนาจเต็มนาทีสิครับด่วนๆเลยเลือกตั้งมันก็ไปไม่รอดอีกกี่เดือนท่านทำยังไงก็ได้ที่ท่านมีอำนาจผมขอร้องนะครับ จริงๆ
ขออนุญาตครับ
ครับ
นิดนึง ครับ
ช่วยเหลืออะไรไม่ได้ ให้ไปพูดธนาคาร ไม่ออกก็ออกไป ก็ออก
<laughs>